สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกค่ะ EP นี้นะคะเป็น EP พิเศษนะคะ เป็น EP พิเศษนะคะ จัดให้กับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ รายการละ 100 บาทนะคะ รายการละ 100 บาท พี่ๆท่านไหนนะคะ ซื้อ 3 รายการนะคะ ซื้อ 3 รายการขึ้นไปนะคะ แถม 1 รายการนะคะ ชุดที่แถมนะคะ น้องจะไม่ได้ให้พี่ๆเลือกนะคะ เดี๋ยวน้องจะจัดไปให้นะคะ พี่ๆนะ เดี๋ยวน้องจัดไปให้นะคะ EP นี้นะคะมารอบเย็นนะคะพี่ๆนะ เป็นวันจันทร์ที่ 8 กันยายน 2568 นะคะ ชอบองค์ไหนรายการไหนแจ้งว่า EP พิเศษวันที่ 8 แล้วตามด้วยหมายเลขรายการได้เลยนะคะ ของแถมน้องจะไม่ได้ให้พี่ๆเลือกในรายการนะคะ ของแถมจะไม่ได้ให้เลือกในรายการนะคะ เดี๋ยวน้องจะสุ่มแถมไปให้นะคะ พี่ๆนะ สุ่มแถมไปให้นะคะ พี่ๆท่านไหนซื้อ 3 รายการขึ้นไปนะคะ แถม 1 รายการเลยนะคะ ค่าจัดส่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลายทางหรือโอนเงินนะคะ ค่าจัดส่งบ้านละ 50 บาทนะคะ ค่าจัดส่งบ้านละ 50 บาทนะคะ เบอร์ติดต่อค่ะ 0876262939 นะคะ จะปิดด่วนโทรสายด่วนหรือจะแคปหน้าจอ QR code ด้านหน้านี้นะคะ สแกนแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ น้องตอบเองรับสายเองนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สะดวกเป็นเก็บปลายทางนะคะ น้องขอให้พี่ๆนะคะ พร้อมรับพัสดุเท่านั้นนะคะ ท่านไหนนะคะ เลือกเป็นเก็บปลายทางให้พี่ๆนะคะ สะดวกรับสายพี่ๆขนส่งด้วยนะคะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องของน้องด้วยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มไล่ทีละรายการให้พี่ๆรับชมนะคะ ขออนุญาตซูมนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ รายการที่ 1 นะคะ องค์นี้ค่ะ รายการที่ 1 ด้านหลังค่ะ 3 รายการขึ้นไปแถม 1 นะคะ เดี๋ยวน้องสุ่มแถมไปให้เลยนะคะ พี่ๆนะจะไม่ได้ให้เลือกในรายการนะคะ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 2 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 2 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ ไปต่อนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 4 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 ค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 5 นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 6 นะคะ ถัดไปนะคะ รายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 ค่ะ รายการละ 100 บาททุกรายการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลายทางหรือโอนเงินนะคะ ค่าจัดส่งบ้านละ 50 บาทนะคะ ซื้อ 3 องค์เลยขึ้นไปนะคะ 3 รายการขึ้นไปแถม 1 รายการนะคะ เฉพาะ EP นี้ EP เดียวเท่านั้นนะคะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 9 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 ค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 10 ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 12 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 12 ค่ะ รายการที่ 12 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 ค่ะพี่ๆ องค์นี้รายการที่ 13 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 ค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 14 ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 ค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 ค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 17 ค่ะ รายการที่ 17 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 17 ค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 18 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 19 นะคะ ไปต่อนะคะ รายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 ค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 20 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 21 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 22 ค่ะ รายการที่ 22 ค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ ถัดไปรายการที่ 23 ค่ะ รายการที่ 23 ค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ ถัดไปนะคะ รายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 ค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 25 ค่ะ รายการที่ 25 ค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ ไปต่อนะคะ รายการที่ 26 ค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 ค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะ รายการที่ 27 ค่ะ รายการที่ 27 ค่ะ 100 บาททุกรายการนะคะ 100 บาททุกรายการนะคะ 3 รายการขึ้นไปแถม 1 นะคะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 27 ต่อไปค่ะ รายการที่ 28 ค่ะ รายการที่ 28 ค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ 28 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 29 ค่ะ รายการที่ 29 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 29 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 30 ค่ะ รายการที่ 30 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 30 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 31 ค่ะ รายการที่ 31 ค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 31 นะคะ นี่ค่ะ รายการที่ 31 ต่อไปค่ะ รายการที่ 32 ค่ะ รายการที่ 32 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 32 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 33 ค่ะ รายการที่ 33 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 33 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 34 ค่ะ รายการที่ 34 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 34 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 35 ค่ะ รายการที่ 35 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 35 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 36 ค่ะ รายการที่ 36 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 36 ค่ะ ถัดไปรายการที่ 37 ค่ะ รายการที่ 37 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 37 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 38 ค่ะ รายการที่ 38 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 38 ค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ รายการที่ 38 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 39 ค่ะ รายการที่ 39 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 39 นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 40 ค่ะ รายการที่ 40 ค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 40 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 41 ค่ะ รายการที่ 41 ค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 41 นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 42 ค่ะ รายการที่ 42 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 42 ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 43 ค่ะ รายการที่ 43 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 43 นะคะ ไปต่อนะคะ รายการที่ 44 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 44 ค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะ รายการที่ 45 ค่ะ รายการที่ 45 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 ค่ะ รายการที่ 46 ค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 46 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 47 ค่ะ รายการที่ 47 ค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 48 ค่ะ รายการที่ 48 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 48 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 49 ค่ะ รายการที่ 49 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 49 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 50 ค่ะ รายการที่ 50 ค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 50 นะคะ ถัดไปนะคะ รายการที่ 51 ค่ะ รายการที่ 51 ค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 51 นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปรายการที่ 52 ค่ะ รายการที่ 52 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 52 ค่ะ ถัดไปค่ะ รายการที่ 53 ค่ะ รายการที่ 53 ค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 53 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 54 ค่ะ รายการที่ 54 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 54 ค่ะ ถัดไปค่ะ รายการที่ 55 ค่ะ รายการที่ 55 ค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 55 นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 55 ได้ไปพร้อมกล่องนะคะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 56 ค่ะ รายการที่ 56 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 56 ค่ะ รายการที่ 56 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 57 ค่ะ รายการที่ 57 ค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 57 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 58 ค่ะ รายการที่ 58 ค่ะ รายการที่ 58 นะคะ องค์นี้รายการที่ 58 ค่ะ ต่อไปรายการสุดท้ายค่ะ รายการที่ 59 ค่ะ รายการสุดท้ายรายการที่ 59 นะคะ องค์นี้ค่ะ รายการที่ 59 ค่ะ EP นี้นะคะเป็น EP พิเศษนะคะ วันที่ 8 กันยานะคะ EP พิเศษวันที่ 8 กันยานะคะ 100 บาททุกรายการนะคะ 100 บาททุกรายการนะคะ มีทั้งหมด 59 รายการด้วยกันนะคะ มีทั้งหมด 59 รายการ รายการละ 100 บาทนะคะ 3 รายการขึ้นไปนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ปิด 3 รายการขึ้นไปน้องแถมให้ 1 รายการนะคะ จะไม่สามารถเลือกในคลิปได้นะคะ เดี๋ยวน้องจะหยิบแถมไปให้เลยนะคะ พี่ๆนะ หยิบแถมไปให้เลยนะคะ พี่ๆนะ สวยแน่นอนนะคะ พี่ๆนะ ซื้อ 3 แถม 1 นะคะ พี่ๆนะ ค่าจัดส่งไม่ว่าจะเป็นปลายทางหรือโอนเงินนะคะ ค่าจัดส่งบ้านละ 50 บาทนะคะ ค่าจัดส่งบ้านละ 50 บาทนะคะ เบอร์ติดต่อค่ะ 0876262939 นะคะ จะโทรสายด่วนหรือจะแคปหน้าจอ QR code ด้านหน้านี้นะคะ สแกนแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ น้องตอบเองรับสายเองนะคะพี่ๆนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของน้องด้วยนะคะ เป็นช่องเล็กๆ ช่องน้อยๆ ช่องนี้นะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ